สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ดวงโลกดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มังกรพ่นไฟสงครามทำเศรษฐกิจระส่ำถึงไทย ตามโหราศาสตร์จีนเป็นปีมังกรพ่นไฟ สงครามจะทวีความรุนแรง ส่งผลต่อเศรษฐกิจทั่วโลก ยิ่งในไทยดวงผู้นำเกิดปัญหาปะทะรุนแรง ทำพรรคร่วมเกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ หากประคับประคองผ่านไปไม่ได้ จะต้องเปลี่ยนผู้นำกลางคัน นายชนทัศน์ฤทัยผ่องหรือซินแสเข่ง เปิดคำทำนายตามโหราศาสตร์จีนว่า ดวงโลกดวงเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรพ่นไฟ อาละวาดก่อให้เกิดการปะทะ เกิดความวุ่นวาย ประกอบกับดวงเมืองของไทยไปชนกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ต่างฝ่ายต่างมีกำลังส่งผลถึงดวงเมืองของประเทศไทย เกิดผลกระทบด้านของเศรษฐกิจ ภัยพิบัติ การเมืองและสงครามที่ปะทุทำให้เกิดความแตกแยก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถ้าผู้นำประเทศไม่ประคองสถานการณ์โลกที่มากระทบต่อภายในประเทศให้ได้ดี จะมีผลกระทบรุนแรงต่อดวงเมืองไทย ส่วนดวงของโลกมีความรุนแรงหนักกว่าปีที่ผ่านมา เนื่องจากปีที่กำลังจะผ่านไป มีช่วงจังหวะที่เกิดการปะทะของสงคราม แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีโอกาสเกิดความรุนแรงจากสงครามหนักมากขึ้น โดยเกิดปัญหาการสู้รบภายในโลกตลอดทั้งปี แม้มีโอกาสที่สงครามจะจบลง แต่ก่อให้เกิดความเสียหายหนักและแผ่ผลกระทบไปทั่วโลก โหรฟองสนานเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตาย เจ็บ เสียหายหมู่ ยังจะมาแรง เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โหรฟองสนานเปิดเผยคำทำนายผ่านบทความแม่หมอสมัครเล่น ตอนที่ ห้าร้อยสิบห้า โดยฟองสนานจำละจันทร์ ตายเจ็บเสียหายหมู่ ยังจะมาแรงตลอดปีระบุว่า ด้วยเกณฑ์ปีนี้ เกณฑ์ทางโหรเกี่ยวกับการตายเจ็บเสียหายหมู่ ในเมืองโดดเด่นมาก ผู้เขียนจึงสวมวิญญาณนักข่าวเก่า ดันเกณฑ์ปีนี้ขึ้นมาเป็นข้อแรกในการเขียนคำทำนาย ดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในไทยโพสต์ และทุกช่องทางเมื่อได้มีโอกาสออกสื่อ เพื่อกระตุ้นความสนใจให้ระวังตัวกัน หรืออย่างน้อย หากเกิดเหตุการณ์แล้วจะได้ไม่แปลกใจมาก ครั้นเมื่อเกิดแผ่นดินไหวและสึนามิและเครื่องบินชนกันที่ญี่ปุ่น เมื่อ หนึ่งถึงสอง มกราคมที่ผ่านมา หลายคนถามผู้เขียนว่า เมื่อญี่ปุ่นรับไปแล้ว เคราะห์ด้านนี้ของเมืองรัตนโกสินทร์จะหมดหรือจางไปหรือไม่ คำตอบคือไม่ เพราะญี่ปุ่นกับไทยคนละประเทศกัน คนละดวงเมืองกัน โดยดวงเมืองรัตนโกสินทร์นั้น สื่อล่อให้เกิดเหตุร้ายในอาการนี้เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ แปด กรกฎาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาที่ดาวไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า คือมฤตยูจรศูนย์ เจ้าของภัยอาเพศ เจ้าของสายฟ้าการปฏิวัติที่ด้านลบมีด้านบวกด้วย บังคับถึงเหตุร้าย เหตุการณ์ที่ไม่ทันนึกคิด การพลัดพราก การทำร้ายตนเอง ความเศร้าโศก ความรุนแรงที่มองไม่เห็นและอื่นๆ เริ่มเดินในราศีพฤษภที่พระเกตเก้าและพระอังคารดวงเดิมสาม ดาวประจำชีพเมืองซึ่งด้านร้ายหมายถึงการต่อสู้สงคราม การทะเลาะวิวาท อุปัตถวเหตุ ความตาย การบาดเจ็บ ไข้เจ็บที่ทรมาน คุ้มคลั่ง อาวุธ กลอุบายที่ใช้ประหัตประหารกันรองรับอยู่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรไฟบรรลัยกัน ผ่าเรื่องร้ายใหญ่ นอสตราดามุสเมืองไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรไฟบรรลัยกัน กับนอสตราดามุสไทยหรือโหรโสรจะนวลอยู่ ได้ออกมาทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ดังนี้ การเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมษาสยอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดาวย้ายใหญ่มาก โดยเฉพาะในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ราหูย้ายจากราศีเมษเข้าราศีมีน ตอนนั้นคือช่วงที่จัดตั้งรัฐบาล และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีดาวที่คล้ายเป็นราหูคือดาวพฤหัส ซึ่งจะย้ายประมาณ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นจะมีเรื่องโน้นเรื่องนี้ขึ้นมา และวกไปเรื่องสงครามโลกอีก รัฐบาลคุณเศรษฐาจะอยู่ครบสมัยหรือไม่ ทำนายตามดวงดาว อันนี้ต้องดูตามวันเดือนปีเกิดของท่านด้วย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่สำคัญกับประเทศของเรา อาจจะมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาและอีกหลายเรื่อง แต่หากตามดวงดาวแล้วก็คงไม่ครบวาระ อันนี้พูดตามดวงดาวที่เห็นคือดาวพฤหัส เพราะดาวนี้คือดวงในประเทศจะเกิดการเคลื่อนไหวในเรื่องของการเมือง อาจจะเป็นพรรคเดิมก็ได้ แต่ว่าเป็นคนใหม่ขึ้นมาก็ได้ มีดวงเหมือนกัน อาจจะเป็นเหตุการณ์ยุบสภาหรือไม่อย่างไร แต่ที่เห็นคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่ หมอปลายเตือนดวงเมืองประเทศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาหัสหนัก เมื่อช่วงใกล้สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายการคนดังนั่งเคลียร์ เคยชวนหมอปลายพรายกระซิบมาร่วมพูดคุยถึงทิศทางดวงเมืองในประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือไม่ ซึ่งพิธีกรถามว่าปีหน้ามีอะไรที่จะต้องระวังไหมคะ หมอปลายตอบว่า เกี่ยวกับสัตว์มีปีกต้องระวังค่ะ คำถามถัดมาปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านยมมีอะไรจะมาตักเตือนเราไหมคะ หมอปลายพูดว่า ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ยังมีเรื่องของคนที่มีสี มีบ่าแข็ง ยังขึ้นมามีอิทธิพลอยู่ เราอาจจะไม่ได้เห็นเบื้องหน้า แต่จะเห็นเบื้องหลัง เพราะฉะนั้นในเรื่องของการบริหารจัดการปากท้องของพวกเราอาจจะมีปัญหาพอสมควร คือมันเป็นช่วงที่เขาก็ทำหน้าที่ของเขา และเราก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง อีกอย่างหนึ่งต้องระวังในเรื่องของอากาศและดินฟ้ามีปัญหา ทำให้ของที่ปลูกจากดินแพงขึ้น หรือทานยาก จะอันตรายค่ะ คำถามถัดมาของพิธีกรคือ อาหารการกินในปีหน้าจะไม่ดีใช่ไหม หมอปลายตอบว่า ใช้คำว่าลำบากค่ะ ต้องใช้อาหารจำพวกแช่แข็งค่อนข้างเยอะ ใครที่ทำในเรื่องของเกษตรกรต้องระวังให้ดี เปิดคำทำนายหมอดูตาบอดบาบาวันกา จะเกิดอะไรขึ้นบ้างในปี สองพันยี่สิบสี่ สี่พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สื่อต่างประเทศอย่างไมเนอร์ เปิดเผยคำทำนายหมอดูตาบอดชื่อดังที่ทั้งโลกต่างให้ความสนใจ บาบาวันกาชาวบัลแกเรีย โดยนิมิตคำทำนายของเธอทำให้เธอได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งคาบสมุทรบอลข่าน คาดการณ์ความถูกต้องได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมถึงโศกนาฏกรรม เชอร์โนบิล การสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่า และวินาศกรรม เก้าทับสิบเอ็ด ที่เป็นเหตุการณ์ช็อกโลก ด้วยบาบาวันก้าเธอเสียชีวิตไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ด้วยวัย แปดสิบสี่ ปี เธอได้ทำนายเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไว้ว่า หนึ่ง มีการพยายามลอบสังหารผู้นำระดับโลก บาบามีนิมิตว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินจะถูกคนจากประเทศของเขาลอบสังหารในปีนี้ สอง การโจมตีของผู้ก่อการร้ายจะเพิ่มขึ้นในยุโรป นอกจากนี้เธอยังเผยถึงคำทำนายเกี่ยวกับอาวุธทำลายล้าง เธออ้างว่าประเทศใหญ่จะทำการทดสอบหรือโจมตีด้วยอาวุธชีวภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เธอยังคาดการณ์ด้วยว่าผู้ก่อการร้ายจะทำการโจมตีในยุโรป สาม วิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ จะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่จะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมาจากปัจจัยหลายประการเช่น การเพิ่มขึ้นของระดับหนี้ ความตึงเครียดทางภูมิศาสตร์ที่เพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญอำนาจทางเศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงจากโลกตะวันตกไปโลกตะวันออก สี่ สภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัว จะเกิดเหตุการณ์สภาพอากาศที่น่าสะพรึงกลัวและภัยพิบัติทางธรรมชาติ ตามคำทำนายจะมีการเปลี่ยนแปลงวงโคจร มักจะเกิดขึ้นเป็นระยะเวลานาน อย่างไรก็ตาม หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆได้ เช่นการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและระดับรังสีที่เพิ่มขึ้น ห้า การโจมตีทางไซเบอร์นำไปสู่ภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ จะมีการโจมตีทางไซเบอร์เพิ่มมากขึ้น เนื่องจากแฮกเกอร์ขั้นสูง จะตรวจสอบโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญโดยตรง เช่น โครงข่ายไฟฟ้า และโรงบำบัดน้ำ เธอคาดการณ์ว่ามันจะนำไปสู่ภัยคุกคามความมั่นคงของชาติ หก ความก้าวหน้าทางการแพทย์ บาบาวันก้า เสนอข่าวดีในด้านของการแพทย์ และกล่าวว่าจะมีการรักษาโรคใหม่ๆ ที่รักษาไม่หาย รวมถึงโรคอัลไซเมอร์ด้วย เธอยังกล่าวอีกว่าจะมีการรักษาจะมีวิธีการรักษาโรคมะเร็งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด การปฏิวัติทางเทคโนโลยี เอ ไอ จะมีความก้าวหน้าครั้งใหญ่ในการคำนวณควอนตัม รายงานจาก history dot co dot uk มีการรายงานว่าการประมวลผลควอนตัมมีความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างเร็วกว่าคอมพิวเตอร์แบบเดิม หากสิ่งนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เอ ไอ จะถูกเร่งให้เร็วขึ้นไปอีก